7 สิ่งมหัศจรรย์สุขภาพดี ปัจจุบันคนไทยเสียชีวิตจากโรคไม่ติดต่อมากที่สุดประมาณ 300,000 คนต่อปีค่ะ ในปี 2562 พบการเสียชีวิตด้วยโรคไม่ติดต่อ 5 อันดับแรก ต่อประชากร 100,000 คนคือ 1. โรคมะเร็งทุกชนิด เสียชีวิต 125 คน 2. โรคหลอดเลือดสมอง เสียชีวิต 53 คน 3. โรคหัวใจขาดเลือด เสียชีวิต 44 คน 4. โรคเบาหวาน เสียชีวิต 25 คน 5. โรคเกี่ยวกับตับ เสียชีวิต 18 คน ขณะที่ผู้ป่วยด้วยโรคไม่ติดต่อมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นทุกปีนะคะ ประมาณ 12 ล้านคน เข้ารับบริการสุขภาพในหน่วยบริการของกระทรวงสาธารณสุขในทุกปี และจากการสำรวจสุขภาพประชากรไทย พ.ศ. 2557 ได้ประมาณการประชากรไทยอายุ 15 ปีขึ้นไป พบป่วยด้วยโรคเบาหวาน 4.8 ล้านคน และป่วยด้วยโรคความดันโลหิตสูง 13 ล้านคนค่ะ ส่วนใหญ่ระยะที่ร่างกายเริ่มเปลี่ยนแปลงก่อนจะเข้าสู่การป่วยเรื้อรัง หรือเรียกว่ากลุ่มเสี่ยง มักจะไม่แสดงอาการ ควรหมั่นดูแลสุขภาพด้วยนะคะ การดูแลสุขภาพมีความสำคัญทำให้คุณดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข และนำพาชีวิตให้ประสบความสำเร็จได้ค่ะ แต่เมื่อพูดถึงการดูแลสุขภาพแล้ว หลายคนไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหน เรามีเครื่องมือช่วยสื่อความหมายสุขภาพของคุณ 7 สิ่งมหัศจรรย์สุขภาพดี เป็นเรื่องพื้นฐาน ถ้าคุณมีความเข้าใจ 7 สิ่งนี้จะช่วยการดูแลสุขภาพของคุณ และคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีค่ะ ช่วยลดความเสี่ยงการป่วยด้วยโรคไม่ติดต่ออย่างเช่น โรคหัวใจและหลอดเลือดหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง โรคความดันโลหิตสูงได้ถึง 78% เลยล่ะค่ะ เรื่องง่ายๆ จำได้แม่นยำ 2 วัด 2 ตรวจ และ 3 ปฏิบัติ 2 วัด 1. วัดระดับความดันโลหิต 2. วัดน้ำหนัก 2 ตรวจ 1. ระดับไขมันในเลือด 2. ระดับน้ำตาลในเลือด 3. ปฏิบัติตัว การปฏิบัติตัวเพื่อช่วยการมีสุขภาพดี 3 ประการคือ 1. กินดีมีสุขภาพดี 2. มีกิจกรรมทางกายอย่างเพียงพอ 3. ไม่สูบบุหรี่